ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ ครับ วันนี้ก็หลังจากที่ผม ตัดลูกกล้วยออกนะครับ ตัดต้นกล้วยออกนะครับ ผมก็ได้ใช้ต้นกล้วยเนี่ยครับ มาคุมโคนนะครับ นี่นะครับ ข้อดีของต้นกล้วยนะครับ ก็คือเขาก็จะมีจุลินทรีย์ที่หลายๆตัวนะครับ อย่างเช่นจุลินทรีย์เร่งการเจริญเติบโตนะครับ ที่ เราเอาหน่อกล้วยนะครับ ไปหมักทำเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้หมักนะครับ ก็คือเอา ต้นกล้วยที่เอาลูกออกแล้วนะครับ เอามาคุมโคนนะครับ ซึ่ง ต้นกล้วยนะครับ เขาก็จะมีน้ำนะครับ มีน้ำอยู่ใน อยู่ในต้นกล้วยนะครับ ซึ่งจะทำให้มีความชุ่มชื้นนะครับ เวลาเราเอามาคุมโคนนะครับ พอมาคุมโคนครับ หน้าดินนะครับ ก็ จะ ความชื้นในดินนะครับ ก็จะไม่ระเหยออก เร็วนะครับ ซึ่งหน้าหนาวนี่ครับ เป็นความชื้นในอากาศก็จะลดลงนะครับ ซึ่งแทบจะไม่มีนะครับ เป็น เป็นอากาศแห้งนะครับ จะทำให้ ต้นทุเรียนมีอาการนอกหนาวได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ของผมนะครับ เป็นอำเภอบ้านดุงนะครับ ห่างจากตัวอำเภอประมาณเก้ากิโลนะครับ ห่างจากนาเกลือประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับ ซึ่งพื้นที่ก็เป็นพื้นที่เค็มนะครับ แล้วก็ห่างจากตัวคำชะโนดนะครับ ประมาณสิบกิโลนะครับ ซึ่งอยู่ใกล้คำชะโนดนะครับ ถ้าใครเที่ยวคำชะโนดอยากแวะมา มาชมมาดูได้นะครับ นี่ก็คือ หลังจากที่คุมโคนนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันก็ไม่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันก็ เวลาหนาวก็หนาวมากนะครับ นี่นะครับก็คือเอามาคุมโคนนะครับ เพื่อให้มีความชื้นในดินนะครับ แล้วก็ไม่ให้ดินระเหยไปนะครับ แล้วก็เป็นอินทรีย์วัตถุอย่างดีนะครับ ถ้าเราเอาพวกเศษฟางเศษหญ้าหรือวัสดุต่างๆนะครับ เอามาคุมโคนนะครับ เขาก็จะย่อยสลายนะครับ ต่อไปในวันข้างหน้านะครับ ย่อยสลายเพื่อเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ ซึ่งในดินต้องมีอินทรีย์วัตถุอย่างน้อยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ในดินนะครับ เพื่อที่จะให้มี อาหารของจุลินทรีย์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นจุลินทรีย์ตรึงไนโตรเจน พวกยีสต์ พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือจุลินทรีย์ เร่งการเจริญเติบโตจุลินทรีย์อะไรต่างๆนะครับ เพื่อที่เขาจะได้มีอาหารนะครับ แล้วก็ย่อยพวก ต้นกล้วยนะครับ หรือว่าใบหญ้าใบ แห้งนะครับ เพื่อที่จะย่อยสลายเป็นธาตุอาหารให้กับพืชให้กับต้นทุเรียนในวันต่อไปนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้ใส่ นี่ครับ ใบที่เป็นเชื้อราด้วยนะครับ นี่นะครับ ใบที่เขาเป็นเชื้อรานี่ก็คือเชื้อราใบจุดหรือแอนแทรคโนสนะครับ ผมก็เอามาใส่นะครับ เพราะว่า เรามีระบบป้องกันที่ดีก็คือไตรโคโรมานะครับ แล้วก็ถ้าดินเรา ไม่เป็นกรด ไม่เป็นด่างนะครับ ค่า พี เอช อยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะครับ ซึ่งเชื้อราดีนะครับ พวกไตรโคโรมาหรือเชื้อราที่เขาราดีนะครับ เขาจะอาศัยอยู่ได้นะครับ เขาก็จะป้องกันต้นทุเรียนให้เรานะครับ นี่ครับ ยอดเขากำลังมานะครับ ส่วนต้นนี้เป็นต้นไซส์มินินะครับ ไซส์เล็กมากนะครับ ซื้อมาก็จะ อยู่ประมาณนี้นะครับ ต้นเล็กขนาดนี้นะครับ นี่นะครับ ห้าสิบเซนนะครับ เขาก็จะโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ก็เมื่อก่อนต้นนี้ครับ ใบร่วงนะครับ ใบร่วงเหลืองร่วง แล้วก็ อาการปุ๋ยเกินนะครับ แล้วก็ยอดแห้ง ยอดแห้งนะครับ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ เริ่มดีขึ้นนะครับ แทงยอดออกมานะครับ ถ้าเรา หนึ่งไม่ใส่ปุ๋ยเกินนะครับ ไม่ลดน้ำเยอะนะครับ ต้อง ต้องพอดีนะครับ หรือธาตุใดธาตุหนึ่งห้ามเกินนะครับ มันก็จะทำให้ต้นทุเรียนป่วยหรือมีปัญหานะครับ นี่ครับ ผมก็จะเอามาคุมโคนนะ เพราะว่ามันก็เริ่มจะเข้าหนาวแล้วครับ ส่วนเพราะว่าพื้นที่ภาคอีสานนะครับ เขาเวลาหนาวก็จะหนาวมากนะครับ ไม่เหมือน โซน จันทบุรีหรือภาคใต้นะครับ ซึ่งฝนจะยังตกชุกชุมอยู่นะครับ แต่นี่ก็ฝนเริ่มเจือจางลงแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะ ใช้แบบนี้เลยนะครับ ที่เขาเป็นเชื้อรานี่ครับ เอาไปคุมโคนนะครับ ใบใบกล้วยนะครับ ที่เขาแห้งแล้วนะครับ หรือไม่แห้งก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ไปคุมนะครับ นี่ก็เป็นเชื้อรานะครับ นี่นะครับ ใบที่เป็นเชื้อรานะครับ ผมก็เอามาคุมโคนนะครับ แต่ต้นทุเรียนก็ยังไม่มีปัญหานะครับ เขาก็ยังแตกยอดสวยนะครับ นี่นะครับ เขาก็ยังแทงยอดมาได้ดีมากนะครับ ยังไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ ใบสวยงามนะครับ ไม่เป็นเชื้อรานะครับ เห็นไหมนะครับ ครับ คืออาการขาดธาตุสังกะสีนะครับ ใบ ใบเขาจะเล็กแล้วก็หยักๆนะครับ นี่คืออาการขาดธาตุสังกะสีนะครับ ก็คือรักษาไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าออกมาแบบนี้ต้องพ่นสังกะสีเท่านั้นนะครับ เราก็เอาพ่น สังกะสีมาพ่นนะครับ เพื่อให้แต่ใบใบเก่าจะไม่หายนะครับ ต้องรอใบใหม่เท่านั้นนะครับ ถ้าขาดธาตุสังกะสีนะครับ สมมติว่าถ้าเราใส่ปุ๋ย ฟอสฟอรัสเยอะๆนะครับ มันก็จะไปทับธาตุสังกะสีด้วยเหมือนกันนะครับ หรือดินเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ก็จะทำให้ขาดธาตุสังกะสีได้นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าค่า พี เอช ของเรานะครับว่า จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า หรือ หกจุดห้า เราไม่มีเครื่องมือวัดนะครับ แต่เรา ผมก็มีวิธีนี้นะครับ ก็คืออาศัยดูหญ้าเอานะครับ อย่างเช่นครับหญ้ายังเขียวสวยแบบนี้นะครับ หญ้าเขาเขียวสวยแบบนี้ก็คือดินยังค่าดินของเขาค่าดินจะปกตินะครับ ก็คือไม่เป็นกรดไม่เป็นด่างนะครับ แต่ถ้าหญ้าเหลืองนะครับ ไม่สวยไม่เขียวไม่งามนะครับ ก็แสดงว่า ค่าของดินเราผิดเพี้ยนไปแล้วนะครับ แต่ทำไมแล้วเวลาถ้าหญ้านะครับหญ้ายังเขียวแต่ว่าต้นทุเรียนเหลืองนะครับ หรือใบร่วงใบอะไรนะครับ แสดงว่า ระบบรากเขาเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ต้นทุเรียนนะครับ นี่ก็จะ เป็น พวกไอ แมงมุมนะครับ เขามาสร้างรังไว้นะครับ นี่นะครับ ถ้าถ้ามันขาดธาตุอาหารเราก็พ่นทางใบนะครับ นี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามช่องมะเผือกชมสวนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม